สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์อยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ มีบ้านสไตล์คอทเทจที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่เลย ใหม่กริบเลยตกแต่งพร้อมอยู่มานำเสนอกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่ในโครงการวังทิพย์คอทเทจวัลเล่ค่ะ โครงการนี้นะคะเขาจะตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ วิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว ที่เห็นนั้นก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ วิวเขาล้อมรอบจริงๆค่ะ แล้วก็มีบึงน้ำด้านหลังโครงการด้วย ทำให้มีการฟอกอากาศจากต้นไม้ ยังไม่พอนะคะ ยังมีความเย็นฉ่ำจากสายน้ำด้วย ใครที่อยากได้บ้านที่ติดลำธารที่น้ำไหลน้ำไม่นิ่งนะคะ หลายๆคนให้หาให้หน่อย นี่เลย หลังนี้เลย เป็นน้ำธรรมชาตินะคะ เวลาที่ช่วงฤดูฝนเนี่ยน้ำก็จะสวยมาก แต่ตอนนี้ ฤดูแล้งน้ำก็จะน้อยไปหน่อย แต่ก็ยังมีนะคะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศโดยรอบ เห็นไหมคะ สังคมดีค่ะ บ้านแต่ละหลังสวยๆทั้งนั้นเลย ไฟสามเฟสทุกหลังค่ะ แล้วก็ไฟลงดินทั้งโครงการนะคะ ทำให้ไม่บดบังทัศนียภาพค่ะ เห็นวิวสวยแบบไม่ต้องซูมจริงๆสำหรับโครงการนี้ ตัวบ้านนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ตารางเมตรด้วยกันขนาด สาม ห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องแม่บ้านด้วย ห้องน้ำแม่บ้าน มีโรงจอดรถ ระเบียง หน้าบ้านและหลังบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม ตั้งอยู่บนโฉนดคุดแดงเนื้อที่ สองร้อยหกสิบเก้า ตารางวาค่ะ ตัวบ้านหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็เหมาะสำหรับใครที่กำลังหาบ้านพักตากอากาศที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ เพราะว่าเดินทางมาก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ มาเขาพระนครนายกนะคะ ตัวบ้านเนี่ยเขามีพื้นที่บริเวณที่เหลือเยอะ เหมาะกับคนที่ชอบจัดสวนปลูกต้นไม้ หน้าบ้านก็จัดสวนเพิ่มได้นะคะ หลังบ้านนี่ก็ปลูกพืชผักผลไม้ได้ค่ะ ให้ดูลำธารด้านข้างนะคะ อันนี้ขนาดฤดูแล้งนะคะคุณผู้ชม น้ำใสเชียว นี่ถ้าเป็นฤดูฝนจะสวยมากๆ เมย์เคยถ่ายโครงการเนี้ยตอนฤดูฝน ก็มีคนถามว่า เอ้ย ถ้าแล้งมันจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ฤดูแล้งก็ยังเขียวแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ น่าอยู่มากๆค่ะคุณผู้ชม การันตีเลยทีเดียวค่ะ ตัวบ้านนะคะคุณผู้ชม ตัวบ้านจะเป็นบ้านชั้นเดียวที่ยกสูงค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะสูงจากพื้นดินอยู่ที่เมตรยี่สิบด้วยกัน แต่ว่าด้านหลังเมตรแปดสิบนะ เพราะว่าที่ดินเขาจะสโลปลงด้านหลังนะคะ พอเราขึ้นมาก็จะมีระเบียงตรงนี้ มีชุดโต๊ะให้นั่ง รับลมชมวิวทั้งเช้าและเย็น กลางคืนก็ดูดาวได้ ตอนเช้ามานั่งสูดอากาศนะคะ จิบกาแฟ มองเห็นภูเขาที่มีลักษณะโดดเด่นเป็นพิเศษ แต่ละลูกสลับซับซ้อนกันไปนะคะ ตอนกลางคืนก็มานั่งดูดาวชมวิวได้ค่ะ ในโครงการนี้ดาวสวยนะคะคุณผู้ชม ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยนั่งดูดาวฟินแน่นอน เดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปชมในตัวบ้านกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ถูกออกแบบและสร้างมาให้ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบสมบูรณ์แบบจริงๆเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ตกแต่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นำเข้าทั้งนั้นเลย แล้วก็เกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลย โซฟาตัวนี้ลองนั่งแล้ว โอ้โห นั่งสบายและฟินมาก ฟินแค่ไหนอยากให้คุณได้มาลองสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ เจ้าของโครงการเนี่ยมีความประณีตใส่ใจทุกกระเบียดนิ้วค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ เมกาการันตีค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่เมกาการันตี ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ อยากให้คุณได้มาสัมผัสค่ะ มุมนั้นนะคะจะเป็นมุมทานอาหารค่ะ ก็จะมีโต๊ะทานอาหารสำหรับ หก ท่านด้วยกัน อุปกรณ์ทุกอย่างสำหรับบ้านหลังนี้นะ เตรียมไว้ให้พร้อมแล้วค่ะ คุณหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้จริง ไม่ต้องปวดหัวในการก่อสร้าง ไม่ต้องยุ่งยากในการนั่งเลือกเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ของบ้านแต่ละหลังไม่ได้มีขายทั่วไปนะคะ บางชิ้นเนี่ยแบบต้องสั่งพิเศษเลยก็มีเหมือนกันค่ะ ทำให้ไม่ซ้ำใคร ต่อไปค่ะ พาคุณผู้ชมเข้าชมห้องนอนกันบ้างดีกว่านะคะ ห้องนอนนี้ห้องนอนที่หนึ่งค่ะ ก็ถูกออกแบบมาฟังก์ชันการใช้งานครบจริงๆสำหรับตู้เสื้อผ้า ลิ้นชักเก็บของ ช่องเก็บของต่างๆ built-in มาตอบโจทย์คุณผู้หญิงแน่นอน ใส่ของได้เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ กระเป๋า เครื่องประดับต่างๆ มีช่องให้เก็บเยอะ จุใจหายห่วงเลยทีเดียวค่ะ ตัวห้องนะคะ หน้าต่างก็จะเป็นวิวภูเขาด้านหน้าบ้านนะคะ วิวก็สวยใช้ได้เลยทีเดียว ผ้าม่าน ที่นอน วอลเปเปอร์ต่างๆเนี่ย เราใช้เกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลย มีห้องน้ำในตัวนะคะ สำหรับห้องนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำของ iSpa ให้ด้วยค่ะ สำหรับในห้องน้ำนะคะ ก็คัดสรรแบรนด์ดีๆมาใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น คอตโต้ โคเลอร์ เฮเฟเล่ กลัด หรือว่า iSpa นะคะ อ่างอาบน้ำ iSpa ค่ะ ต่อมาห้องนอนที่สองค่ะ คุณผู้ชมก็จะขนาดย่อมลงมาจากห้องแรกนิดนึงนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าห้องฝั่งเนี้ยมีความเย็นทุกฤดู ไม่ต้องเปิดแอร์นอนเลยก็ยังได้ค่ะ นี่มุมนี้ เห็นไหมคะ หลังบ้านของเราเนี่ยจะเป็นทิศที่รับลมแปดเดือนนะคะ แล้วก็มีความฉ่ำจากบึงน้ำ ทำให้ฝั่งเนี้ย ห้องนอนฝั่งเนี้ยจะค่อนข้างอากาศดีและเย็นตลอดปีเลยค่ะ ภาพนี้ก็หิ้วมาจากต่างประเทศนะคะ หิ้วมาจากอิตาลีค่ะคุณผู้ชม นำเข้าแม้กระทั่งรูปภาพเลยนะคะ ห้องน้ำในตัวค่ะ เป็นโทนสีนี้เลย แต่ห้องนอนที่สองนะคะคุณผู้ชม สำหรับห้องน้ำเนี่ยจะมีประตูเข้าสองด้าน ก็คือเข้าจากด้านห้องนอน หรือว่าจะใช้เป็นห้องน้ำแขกก็ได้ค่ะ เข้าได้สองทางเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ตามมาด้วยห้องนอนที่สามนะคะ ห้องนอนที่สามก็ยังอยู่หลังบ้าน เพราะฉะนั้นอากาศก็ยังดีเหมือนเดิม แทบไม่ต้องเปิดแอร์นอนเลยนะคะ เปิดหน้าต่างสบายๆ รับโอโซนจากเขาใหญ่ รับความเย็นฉ่ำของบึงน้ำหลังบ้านได้เหมือนเดิม สำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีขนาดย่อมๆลงมาค่ะ การตกแต่งก็เป็นโทนที่อบอุ่น แต่ก็สบายตานะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ มาครบชุดครบเซตเลย สุขภัณฑ์ต่างๆใดๆนะคะ นี่มี rain shower ให้นะคะ มีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นให้ และไอ้ช่องเนี้ย ถ้าเรามองลอดช่องออกไป เชื่อไหมว่าวิวเขาสวยมาก วิวเขาใหญ่นะ นั่งปลดทุกข์ไปชมวิวไป เป็นห้องน้ำที่น่านั่งมากๆอีกหนึ่งห้องเลย ต่อมาค่ะ เป็นห้องครัวที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ชุดครัวจาก Starmark นะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ครัวครบเลย สามารถใช้ได้เลย เตาแก๊สก็มีถังแก๊สให้ด้วย ดูสินั่น เตาแก๊สสี่หัว ไฟฟ้าหนึ่งหัวค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ถ้วยชามช้อนแก้วต่างๆ มาแล้ว ครบแล้วนะคะ จัดไว้ให้เรียบร้อย โดยเฉพาะแก้วไวน์เยอะกว่าเขาเลยนะคะ คุณผู้ชม ช้อนมีหมด กระบวยมาหมดเลยค่ะ บอกแล้วว่าหลังเนี้ยเขาเตรียมไว้ให้เพื่อที่จะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้จริง เอาแต่เสื้อผ้ามาค่ะ และชุดครัวของ Starmark เนี่ยเขาเก็บของได้เยอะค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย เนี่ยเห็นไหมกันกงกันไกรมีดเขียงมาพร้อมเลยนะคะ ตรงนี้ซิงค์ล้างจานเนี่ยอ่าบ้านหลังนี้เขาจะมีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นแม้กระทั่งในครัวนะคะ ที่ก๊อกเนี้ย แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำดื่มจากแอมเวย์ค่ะ โครงการมีการกรองมาแล้ว แล้วที่บ้านก็กรองอีกนะคะ เตาอบและไมโครเวฟก็มา ตู้เย็นขนาดใหญ่จากซัมซุงก็มี มี มีถังขยะใช่ไหม นี่ถุงขยะก็ยังเตรียมไว้ให้ <laughs> ถุงขยะก็ยังเตรียมไว้ให้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ตรงนี้จะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ กดขอความช่วยเหลือค่ะ ไป ไปต่อกันที่หลังบ้านยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม เมื่อเราออกมาระเบียงหลังบ้านนะคะ โซนนี้จริงๆเป็นโซนซักล้างนะคะ แต่ว่ามีพื้นที่เหลือเยอะ เราสามารถต่อเติมได้นะ ถ้าคุณชอบทำครัวแบบจริงจัง อยากจะได้ครัวไทย ต่อเติมหลังบ้านนี้ได้เลยค่ะ พื้นที่เหลือเยอะค่ะ จะปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกผลไม้เพิ่มก็ได้ ขนาดเครื่องซักผ้ายังเตรียมไว้ให้ดูสินั่น เตรียมไว้หมดทุกอย่างแล้วจริงๆนะคะ คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องไปออกไปซื้ออะไรอีกมากมายเลยเนี่ย ใช้ได้จริง แล้วบรรยากาศหลังบ้านนะ ไม่แพ้หน้าบ้าน นี่เห็นไหมคะ หลังบ้านก็สวยไม่แพ้หน้าบ้าน แล้วที่สำคัญออกมาเนี่ยเย็นฉ่ำจริงๆ เย็นของแท้เลยนะคะ อันไหนดีก็บอกว่าดี ตรงไหนที่เย็นที่สบาย เมย์ก็จะมีความรู้สึกว่า เอ้ย อยากให้คุณได้มาสัมผัสเนี่ย เพราะว่าเมย์เป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่อวยอยู่แล้ว เห็นความสะอาดความประณีตไหมคะ พื้นก็สะอาด หลังคาก็ยังเอี่ยมเลยค่ะ ถัดลงมานะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องพักแม่บ้าน หรือว่าคนขับรถก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เตรียมมาให้แล้วนะคะ มีทีวีให้นะคะ ตู้เสื้อผ้า ที่นอน แต่ถ้าอยากจะเพิ่มเตียงก็ได้นะคะ ใครที่มีแม่บ้านหรือว่ามีคนขับรถก็ให้พักห้องนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่มีก็สามารถใช้เป็นห้องเก็บของได้นะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ได้เลยค่ะ ข้างๆกัน เนี่ยเดี๋ยวเมย์จะพาไปดู ข้างๆกันเป็นห้องน้ำค่ะ แต่ว่าห้องนี้จะไม่มีระบบน้ำร้อนนะ ห้องนี้ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ โซนสุขภัณฑ์เคาน์เตอร์อะไรพร้อม ดูสีสะอาดน่าใช้นะคะ ขนาดห้องน้ำแม่บ้านนะเนี่ย ช่องตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เราสามารถเดินขึ้นลงเชื่อมกับโรงจอดรถได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อของมา เอารถจอดปุ๊บ ให้แม่บ้านหิ้วกับข้าวขึ้นมาเก็บไว้ที่ครัวหลังบ้านได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปผ่านหน้าบ้านเลยค่ะ ว้าว นี่เป็นวิวจากมุมมองจากโรงจอดรถนะคะ เห็นไหม หน้าบ้านนี่สวยนะ หลังบ้านก็สวยไม่แพ้กัน โรงจอดรถตรงนี้จอดรถได้สองคันค่ะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชม พาชมรอบบ้านแล้วเนี่ย อื้อหือ เป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆเลย หลังบ้านพื้นที่ก็เยอะ แล้วที่สำคัญหลังบ้านวิวก็ยังสวยอีกเนาะ อยากจะเพิ่มเติมตรงไหนใส่ต้นไม้ใส่ผลไม้หรือว่าปลูกพืชผักสวนครัวเพิ่มก็ได้ค่ะ ทำครัวไทยเพิ่มก็ได้นะ พื้นที่ยังเหลืออีกเยอะเลย กว้างมากๆค่ะคุณผู้ชม ตรงนั้นจะเป็นระบบเครื่องกรองน้ำเขานะคะ นี่พาเดินดูรอบๆ พูดถึงระบบเครื่องกรองน้ำเนี่ย คุณไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าที่โครงการเนี่ยก็มีหนึ่งขั้นตอนละ มาที่บ้านอีกสองขั้นตอน รวมเป็นสามขั้นตอนหรือว่าสามระบบนะคะ เห็นแอร์ไหม คอยร้อนใช่ไหม เขาเรียกคอยร้อน ก็จะมารวมจุ่มกันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม <laughs> ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าเจ้าของโครงการยินยอมและพร้อมจ่ายเพื่อที่จะให้บ้านดูดีนะคะ เวลามองมาตามห้องนอนต่างๆ ก็จะไม่เห็นคอยร้อนแขวนอยู่นะคะ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำค่ะ ทุกอย่างเนี่ย ผ่านการควบคุมจากวิศวกรนะคะ โครงการของเรามีทั้งวิศวกรโยธา วิศวกรสิ่งแวดล้อม และวิศวกรไฟฟ้าค่ะ เพราะว่าเจ้าของโครงการเนี่ยเขารู้ใจคนรักบ้าน เขาก็เลยสร้างบ้านเหมือนสร้างบ้านตัวเองอ่ะ เป็นหนึ่งความสุขของเขาละค่ะ ได้สร้างได้ออกแบบได้ตกแต่งนั่นแหละคือความสุขของเขาจริงๆนะคะ และคนที่จะมีความสุขต่อไปก็คือคนที่จะมาเป็นเจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูถ้าเรายืนอยู่หน้าบ้านวิวที่เห็นเราจะเห็นแบบนี้เลยนะคะ สวยไม่ต้องซูม แล้วก็เมย์ถ่ายภาพเนี่ยไม่ได้แต่งภาพอยู่แล้วค่ะ นี่ใช้มือถือธรรมดาถ่ายนะคะ เป็นภาพธรรมดาเลยค่ะทุกคนไม่ได้แต่งภาพแต่อย่างใด
เดินทางจากกรุงเทพก็ไม่ไกลค่ะ ขับรถมาสบายๆ แปดสิบเก้าสิบ กิโล แล้วก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลตรงนี้อยู่ที่ หกสิบห้า เมตรโดยประมาณนะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนโฉนดคุดแดงเนื้อที่ สองร้อยหกสิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้าน สองร้อยหกสิบ ตารางเมตรด้วยกันค่ะ เจ้าของส่งต่อนะคะ มาเป็นเพื่อนบ้านกัน เพราะว่าที่เนี่ยมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลย ส่งต่อในราคา สิบสามล้านหกแสนบาทค่ะ สิบสามล้านหกแสนบาทสำหรับบ้านสไตล์คอทเทจเกรดพรีเมียมหลังนี้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมที่คุณอิ๋วและคุณรุตได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ